ผมไม่ใช่คนกลัวผี และไม่เคยเชื่อเรื่องวิญญาณอย่างจริงจังมาก่อน ในชีวิตผมเคยนอนโรงพยาบาล เคยไปงานศพ เคยได้ยินคนเล่าเรื่องผีมาก็มาก แต่ทั้งหมดนั้นมันเป็นเพียงเรื่องเล่าที่ฟังผ่านหูแล้วก็ผ่านไป ไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งตัวเองจะต้องมาเจอกับประสบการณ์แบบนี้ด้วยตัวเอง จนกระทั่งคืนหนึ่ง คืนที่ผมต้องเฝ้าแม่อยู่ในโรงพยาบาลต่างจังหวัด และเห็นบางอย่างที่ไม่ควรมีใครเห็น แม่ของผมป่วยเป็นโรคเกี่ยวกับระบบหายใจ อาการทรุดลงเร็วมาก จากที่ยังพูดคุยได้กลายเป็นหอบเหนื่อยตลอดเวลา แพทย์บอกว่าจำเป็นต้องแอดมิดทันที โรงพยาบาลที่แม่ถูกส่งตัวไปเป็นโรงพยาบาลประจำอำเภอ อาคารเก่าสูงสองชั้น สีผนังด้านนอกซีดเหลืองเหมือนโดนแดดเผามานานหลายสิบปี ทางเดินยาว แสงไฟนีออนสีขาวอมเขียวส่องสว่างแบบไม่สม่ำเสมอ กลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อผสมกับกลิ่นอับของอาคารเก่าอบอวลอยู่ตลอดเวลา ห้องที่แม่พักเป็นห้องรวม มีเตียงเรียงกันหกเตียง แต่ละเตียงมีผ้าม่านสีเขียวซีดกั้น เสียงเครื่องช่วยหายใจ เสียงไอ เสียงคร่างเบาๆของคนไข้ดังสลับกันตลอดคืน บรรยากาศไม่ได้น่ากลัว แต่กดดันยังบอกไม่ถูก ผมนอนเฝ้าแม่บนเก้าอี้เหล็กพับข้างเตียง นั่งนั่งนอนนอนแบบไม่เต็มอิ่ม เพราะกลัวแม่จะมีอาการทรุดลงกลางดึก คืนแรกผ่านไปด้วยความเหนื่อยล้า ผมแทบไม่รู้สึกตัวว่าหลับไปตอนไหน ไม่มีอะไรผิดปกติ นอกจากความกังวลในใจที่ก่อตัวอยู่ตลอดเวลา ผมคิดแค่ว่าขอให้แม่ผ่านคืนนี้ไปได้ก็พอ คืนที่สองคือจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง เวลาประมาณตีสอง ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาเอง ไม่ได้ฝัน ไม่ได้มีเสียงดัง ไม่มีใครเรียก แต่เป็นความรู้สึกบางอย่างที่ทำให้ลืมตาขึ้นมา รู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังมองอยู่ ความรู้สึกนั้นชัดเจนมาก เหมือนสายตาที่จ้องมาโดยไม่กระพริบ ผมลืมตาขึ้นช้าๆ สายตายังพร่าเพราะง่วง สิ่งแรกที่เห็นคือร่างของแม่ที่นอนหลับอยู่บนเตียง ลมหายใจขึ้นลงช้าและหนักตามจังหวะเครื่องช่วยหายใจ ทุกอย่างดูปกติไม่มีอะไรผิดแปลก จนกระทั่งผมเห็นเธอ ผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ตรงหัวเตียงแม่ ยืนชิดมากจนแทบติดกับเตียง ร่างของเธอผอมมาก ผอมจนดูผิดสัดส่วน ผมยาวดำปรกหน้าจนแทบมองไม่เห็นเค้าโครง เธอสวมชุดผู้ป่วยสีซีด สีเดียวกับชุดของคนไข้ในโรงพยาบาล แต่ดูเก่ากว่า ขาดด้วยกว่า และเหมือนไม่ได้ผ่านการซักมานาน เธอไม่ขยับ ไม่ไหวติ่ง ไม่แสดงอาการหายใจ ร่างกายของเธอนิ่งสนิทเหมือนรูปปั้น ผมคิดในเสี้ยววินาทีว่าอาจเป็นญาติคนไข้เตียงข้างๆ ที่มาเฝ้าใครสักคน แต่ยิ่งมองยิ่งรู้สึกว่ามันไม่ใช่ ผมพยายามจะขยับตัว พยายามลุกขึ้นนั่งให้ชัดเจนขึ้น แต่ร่างกายกลับแข็งไปหมด แขนขาหนักอึ้งเหมือนถูกกดไว้ หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนในอก เสียงหัวใจดังจนกลบเสียงทุกอย่างรอบตัว ผู้หญิงคนนั้นค่อยๆเงยหน้าขึ้น ช้า ช้ามาก ราวกับตั้งใจให้ผมเห็นทุกจังหวะ ใบหน้าของเธอซีดขาว ดวงตาดำสนิท ไม่มีตาขาว เหมือนคนที่ไม่ได้นอนมานานหลายปี ใต้ตาคล้ำลึก ริมฝีปากแห้งแตก แต่กลับยกยิ้มบางๆขึ้นมา เป็นรอยยิ้มที่ไม่ควรเกิดขึ้นบนใบหน้าของคนปกติ ผมอยากกรีดร้อง อยากเรียกพยาบาล อยากปลุกแม่ แต่เสียงไม่ออก แขนขาไม่ขยับ เธอยืนมองแม่เพียงอย่างเดียว ไม่เคยมองมาทางผมเลย ราวกับผมไม่มีตัวตนอยู่ตรงนั้น ไม่รู้ว่านานแค่ไหน ผมรู้แค่ว่าทั้งร่างกายเปียกชื้นด้วยเหงื่อ แล้วจู่ๆผู้หญิงคนนั้นก็หายไป เหมือนไม่เคยยืนอยู่ตรงนั้นมาก่อน เช้าวันนั้นผมไม่กล้าเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง แม้แต่แม่ ผมบอกตัวเองว่าคงคิดไปเอง ตาฝาดเพราะพักผ่อนไม่พอ ผมพยายามหลอกตัวเองให้เชื่อแบบนั้น
คืนที่สามผมเตรียมใจไว้แล้ว ผมไม่หลับ ผมนั่งมองตรงหัวเตียงแม่ตลอดทั้งคืน พยายามไม่กระพริบตานานๆ เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า จนกระทั่งเวลาตีสองตรง ความเย็นแผ่ซ่านเข้ามาในห้อง ทั้งที่แอร์ไม่ได้แรงขึ้น แล้วเธอก็มาอีก ตำแหน่งเดิม ท่าทางเดิม เหมือนคืนก่อนทุกอย่าง แต่ครั้งนี้เธอใกล้กว่า ใกล้จนผมเห็นรายละเอียดบนผิวหนัง เห็นเส้นเลือดคล้ำใต้ผิว เห็นคราบเหลืองสกปรกที่ติดอยู่ตามปลายเล็บ มือของเธอซีดและยาวผิดสัดส่วน ผมสั่นไปทั้งตัว แต่ยังขยับไม่ได้ เธอค่อยๆเอียงศีรษะเหมือนกำลังฟังเสียงหายใจของแม่ จากนั้นก็ยกมือขึ้น มือของเธอหยุดอยู่เหนือศีรษะแม่เพียงไม่กี่เซนติเมตร แต่ไม่แตะ เธอแค่ยืนเหมือนกำลังรออะไรบางอย่าง คืนนั้นแม่เริ่มมีอาการทรุด พยาบาลเข้ามาวุ่นวาย ผมร้องเรียกคน พอหันกลับไปมองอีกครั้ง ผู้หญิงคนนั้นก็หายไปแล้ว คืนที่สี่ผมแทบไม่เหลือเรี่ยวแรง ร่างกายอ่อนล้า ใจแตกสลาย เวลาประมาณตีหนึ่งครึ่ง ผมหลับไปโดยไม่รู้ตัว แล้วผมก็รู้สึกเหมือนมีลมหายใจเย็นๆ รดลงที่แก้ม ผมลืมตาขึ้น เธออยู่ตรงหน้าผม ใกล้จนผมเห็นดวงตาดำสนิทของเธอเต็มๆ ครั้งนี้เธอไม่ได้ยืนที่หัวเตียง แต่ยืนข้างตัวผม และผมเห็นชัด เท้าของเธอไม่แตะพื้น มันลอยอยู่เหนือพื้นเล็กน้อย เหมือนเงาที่หลุดออกจากโลกนี้ เธอค่อยๆหันหน้าไปทางแม่ แล้วพูดด้วยเสียงเบามาก เบาจนเหมือนเสียงลมลอดช่องหน้าต่าง ถึงเวลาแล้ว เช้าวันนั้น แม่จากไป เวลาใกล้ตีสาม หมอบอกว่าแม่จากไปอย่างสงบ ไม่มีอาการดิ้นรน ผมนั่งร้องไห้อยู่ข้างเตียง ร่างกายชาไปหมด ตอนเก็บของผมถามพยาบาลเบาๆว่า เตียงนี้เคยมีอะไรไหม พยาบาลนิ่งไปก่อนจะตอบว่า เตียงนี้มีคนไข้เสียชีวิตหลายราย และญาติหลายคนเคยพูดเหมือนกันว่ามีผู้หญิงยืนอยู่หัวเตียง ตั้งแต่นั้นมาผมไม่เคยกลับไปนอนเฝ้าใครในโรงพยาบาลอีกเลย และจนถึงวันนี้ถ้าผมตื่นขึ้นมากลางดึก แล้วรู้สึกเหมือนมีใครมองอยู่ ผมจะไม่หันไปมองหัวเตียงเด็ดขาด เพราะผมรู้ดีว่าถ้าผมเห็นเธออีกครั้ง นั่นหมายความว่าถึงเวลาของใครบางคนแล้วจริง ๆ
เสียงลมหายใจในห้องมืด ไฟสีขาวสั่นไหวช้าช้าช้า เวลาอยู่หยุดลงหัวเตียง และฉันนั่งรอโดยไม่รู้จะทำอะไรได้ คืนนี้เงียบกว่าทุกคืน เสียงเครื่องดังเหมือนเตือนใจ ฉันมองเธออยู่นานแค่ไหน ก็รู้ว่าคงรั้งไว้ไม่ไหว มีบางอย่างยืนอยู่ข้างเตียงในมุมที่ฉันไม่กล้าหันไป ความเย็นนั้นค่อยๆบอกฉัน ว่าคำลามันใกล้เข้ามาแล้ว ถ้าเสียงนี้คือคำสุดท้ายก่อนเธอจะเดินจากไป ขอให้รู้ว่าฉันยังอยู่ตรงนี้ แม้ไม่มีแรงจะรั้งเธอไว้ ถ้าเวลานี้คือคำตอบที่ไม่มีใครเปลี่ยนได้ ฉันจะจำลมหายใจสุดท้ายก่อนเธอจะหายไป ในความมืดนั้น มือที่ฉันอยากจะจับ กลับหนักเกินกว่าจะยกขึ้นมา น้ำตาที่ไม่ได้ร้องมันไหลอยู่ข้างในเงียบเงียบ เสียงหนึ่งดังอยู่ข้างเตียงเบา แต่ชัดในหัวใจ คำว่าถึงเวลาแล้ว ดังซ้ำไม่รู้จบในความเงียบ ฉันจะไม่หันไปมองแม้รู้ว่ามีใครยืนอยู่เพราะถ้าฉันเห็นเขาอีกครั้งคงหมายความว่าฉันจะเสียเธอจริงๆไฟในห้องค่อยดับลง เหลือเพียงความว่างเปล่า และคำว่า ถึงเวลาแล้ว